คุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับการต้องเปิดหลายหน้าต่างเพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการหรือไม่ วันนี้ Google มีคำตอบสำหรับปัญหานี้ ด้วย Google App for Windows คุณสามารถค้นหาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกสบาย โดยไม่ต้องเสียเวลาสลับหน้าต่างหรือเปิดเบราว์เซอร์ใหม่ อย่างไรก็ตามนี่คือจุดที่น่าทึ่ง แอปนี้ไม่ได้ค้นหาเฉพาะบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแต่ยังค้นหาไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของคุณแอปพลิเคชัน และเอกสารใน Google Drive อีกด้วย แล้ว Google ทำไม่ได้เพียงแค่นี้แต่ยังเพิ่ม Google Lens และ AI Mode เข้ามาในแอปอีกด้วยทำให้การค้นหาข้อมูลเป็นเรื่องง่าย และรวดเร็วมากขึ้น แต่ทำไม Google ถึงต้องพัฒนาแอปนี้สำหรับ Windows คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ นี่เป็นกลยุทธ์ของ Google ในการเชื่อมโลกของ Cloud AI เข้ากับการใช้งานบนเดสก์ท็อปมากขึ้น และอาจเปลี่ยนวิธีที่ผู้ใช้ Windows ค้นหา และจัดการข้อมูลในอนาคตแม้ว่าแอปนี้จะยังอยู่ในช่วงทดสอบแต่มันเป็นอีกก้าวสำคัญที่ทำให้การค้นหาข้อมูล ทุกที่ทุกเวลา เป็นจริงคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่านี่เป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตของการค้นหาข้อมูล อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้นะคะ หากคุณสนใจทดลองใช้ Google App for Windows คุณสามารถเข้าร่วมทดสอบผ่านหน้า Google Search Labs https://labs.google.com/search/experiment/40 และอย่าลืมติดตามข่าวสารและทิปเทคนิคดีๆ จาก it24hrs.com ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น YouTube https://www.youtube.com/it24hrs?_confirmation=1 Twitter https://twitter.com/it24hrs TikTok https://www.tiktok.com/it24hrs และ Facebook https://facebook.com/it24hrs.